สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในช่วงอัปเดตข่าวสารเกมใหม่นั่นเองนะครับเกมที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับเกมนี้มีชื่อว่า Light of Motiram นั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงตัวเกมผิดหรือเปล่านะถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็น Open World นะครับผมสามารถจับสัตว์ได้ขี่สัตว์ได้หรืออะไรแบบนี้สามารถ co-op กับเพื่อนได้สูงสุดถึง สิบ คนเลยสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมน้องใหม่จากทางค่าย Tencent Game นะครับเหมือนตัวเกมจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Horizon Zero นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแอนิเมชันต่างๆ ภายในเกมนะครับการขี่สัตว์ต่างๆ ระบบการต่อสู้การตั้งแคมป์ต่างๆ ภายในเกมหรืออะไรแบบนี้นั่นเองทุกผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นด้านกราฟิกหรืออะไรหลาย ๆ เกมนะครับคือใครที่เห็นเกมเว็บแรกนี่ครับคิดว่าเป็น Horizon ภาคใหม่หรืออะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองทุกผู้ชมครับแต่โดยรวมนะครับที่เขาปล่อยในส่วนของตัวอย่างอ่าที่เป็น preview ออกมานะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับน่าจะตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบพวก Horizon หรืออะไรแบบนี้นั่นเองโดยเกมนี้นะครับจะลงทั้ง Steam แล้วก็ Epic Game ด้วยนะครับผมตัวเกมเป็นเกม พี ซี นะภายในเกมก็มีอะไรให้เราทำแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์จักรกลที่สามารถปรับแต่งได้มากกว่า หนึ่งร้อย ชนิดนะครับแล้วก็ระบบอื่นภายในเกมอีกเยอะมากนะโดยเกมนี้นะครับมีข่าวลือว่าตัวเกมนะครับหลังจากที่เปิดให้บริการบน พี ซี ไปแล้วนะครับตัวเกมนี้จะมีโอกาสเปิดให้บริการในมือถือด้วยเพราะว่าค่าย Tencent พัฒนาเนี่ยครับเขาน่าจะ port ลงมือถืออย่างแน่นอนหรืออะไรแบบนี้ด้วยใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับสามารถพูดคุยที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยใครที่ชอบคลิปข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ